ว่านี่จะไป
เราเพื่อนมันหมดเลย
ไปยัง
ของ
ยกของ
กำลัง
สวัสดีค่ะ
เอาเฮ้ยแข็งแรงโอ้โห
ไป
ยกกองมันนะจะได้ยกกอง
แต่เขาก็ตัดไปสามแถวสัตว์เรา สามแถว
อย่าทำไขมันฉันเดี๋ยวมันละลาย
ให้หมดเลย
หมดเลยหมดเลย
เคลียร์แล้วไง
มา มานี่มานี่
อ้าวเกี่ยวค่อยมาอยู่นี่เฮ็ดยัง
แม่มันก็แม่โยกน้ำบ่ โอเคเอานะเรื่องเก็บว่าเกี่ยวกระดาษอะไรกระดาษ
เกี่ยวค่อยเกี่ยวค่อยเขายังเอาเสื้อกระตา
มานี่
มันก็สั่งกล่องทุกอย่างอยู่ก่อน ของมันต้องมีนะคะ
ยกก็ต้องมีมันละลายกระเบื้องมันละลาย
ถ้าของมันต้องมี
ซื้อมาก็ไม่ได้ใช้ เสียดาย บางตัวมันก็หนักบางตัวมันก็เบานะ
โอ้โห ถ้าไปเนี่ยถ้าไม่ไปมันเสร็จตั้งนานแล้วนะเนี่ยคนละอันละอันเนี่ย
เอ๊ะมันยังไงเนี่ย มันยังไง
โอ้นี่นะแต่นี่มีเด้อแม่นี่คือนักกัน
ลงไป ไปนะเจ๊
เดี๋ยว จะซื้อของมาให้มัน ไม้มันดิบ หนักมาก
ไปกันแล้วนะคะ
เธอไปไหนกันปะดา
ส่งของไปรษณีย์ปลาร้า
ของอะไร ของ เหรอปลาร้าใช่ไหม ของเขาดีจริงๆส่งได้ทุกวี่ทุกวัน
ของเขาดีจริงๆหมดแล้ว หมดแล้วล็อตแรก
ไป มา
มาสุดท้ายแล้ว
ไป
ไม่รับ
ของเราก็
มันหนักเดียว
เสร็จพอดีนะคะ
ไป
อีกอันหนึ่ง ได้
เอียงไหมเอียงทางไหน เอียงเอียงเอียงทางไหน
เอียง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 
เอียงไหม แล้วกวาดบ้านนี่
เย้
พื้นที่
แล้ว
เอาอุปกรณ์เอาไปข้างในก่อน เอาไปจัดข้างในก่อน ของข้างล่าง
ไม่กินแบบ
เสร็จแล้วมันกินเลยเหรอ
ไม่กิน
นี่แหละ แต่ถ้าใช้ตอนบ่ายค่ำๆอยู่นะหรือว่าไปข้างใน งานเบาเนาะไปข้างในแล้วกัน ไม่เยอะ
นี่ยังไม่หมด
เราต้องเปิดก่อนสิเราก็ต้องล้างก่อน
เมื่อเราทำอะไรไว้น่ะ
ทำไม
น่ะคล้ายๆม้านั่งอ่ะ
เปล่าคุณเจ้าไปซื้อผลิตมาคุณเจ้าไม่ได้สังเกตบอก
ค่อยไม่ได้ไปซื้อเลยมีแต่เสือไปซื้อ
ว่าผลิต
มันลองเลดมาไหม
ใช่ ไม่รู้ว่ามันมาอยู่รถอ่ะ
เหรอ
กวาดอย่างเดียว
ขนไปไม่หมดอ่ะไปด้วย
ฮะ ไม่เหลือ
แล้วเพิ่งมาปวดได้ให้ตัวแล้วอยู่
บอก
เออ
ให้ไปบวกขี้ฝุ่นออกแน่
เนี่ย
ยาง
บ่
หนี
หกแปด
หนีทางนั้นน่ะ
หนีหนีหนีนั่นแหละ ไป
เปิดยังไงวะ
เช็ด
โน่นไงเกลือเอาเข้าออฟฟิศด้วย
เงียบ
เออกินเมี่ยง
ไม่เอาไปแล้วป้าจะกินกิน
แหม คนดึงออกมาคนดึงออกไปอยู่
จะเก็บเข้ามุม
ผมจะเสียบมองนั้น ผมจะเสียบมองนั้น ผมอยากถือไฟอยู่
โอ้ตกใจ
เออพี่เสือเราไปทั้งวันเลยเนาะ
เขาไปทำอะไร
นะฮะ
อสม
เออสองโมง
ไปใส่เมีย
เขาไม่มี
เขาไปแค่ตำบลบุรคำเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน ไปทั้งอำเภอเลยมั้ง
เขาน่าจะมีงาน
อืม
ไปสกล
ไม่เขาน่าจะมีงาน
ไปสกลบอก
บ่รู้
ไปนี่เลย
6 ชั่วโมง ที่เขาตรวจสอบ
ได้ยัง ได้ยัง
โหลดคลิปเสร็จตั้งแต่4
ดามากินแจ่วกัน
เออเดี๋ยวค่อยโหลดคลิปก่อน คลิปก็ยังไม่ได้โหลดเลย เอ้า
เดี๋ยวยิงมันแห้งไหนมันไม่ได้ยิงน็อต
นั่นละ ปล่อยวางมันยังบ่ทันได้ยิงว่าปล่อยเกือบแล้ว
จะรู้ว่ามันตรวจสอบอย่าง
ตรวจสอบยัง
มันตรวจสอบโฆษณา
บอก
ทำไมเหรอ
อ๋อแบบโฆษณาที่เขาลงนะบอก
อืม
ว่ามันยังไงมันเหมาะสมไหมบอก
เนี่ย มันหาโฆษณาลง ถ้ามันตรวจสอบว่าเฟซอะ มันมีโฆษณาอยู่แต่ว่ามันโฆษณามันได้หน่อย
นั่นไหมอันค่อยเนาะ ตะกี้น่ะค่อย ซื้อโฆษณาเนาะเฮาคันโฆษณานะ
อืม
แล้ววันนี้เฮา ซื้อโฆษณาเองเนาะวันนี้แหละ วันนี้แหละมันอยู่เนาะ